รถแรง นั่น
มาเนี่ยรถมันโค้งมัน
บ่ได้มาอยู่รถบ่ได้มาอยู่ สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง ประเดิมรถแรง20เรียกว่า20จะลื่นไม่ลื่นมาดูกัน เอาเลยลูกพี่ พี่ไปเลย จวดเลย
ไปจวดไอ้
จวดจวดหน่อยจวดจวดหน่อย
ผู้บางง่ายผู้บางง่าย
จวดกายไปเลย นั่น เฮ้ยมันมาฟรีน้ำหยังกูน่ะไปมาปลาโนดที่มันย่านกระจอก โอ้ยมาดู
เดี๋ยว
อันนั่งเสียไล่นี่ย่านได้นั่งเสียไล่เหย่าเข้ามาก่อนเนาะ
มันตามคิวมันตามคิว
เหย่าเข้ามาก่อนย่านได้รถของข้าเนาะ บ่ใจเว้ย รถแรงบ่ใจเลยปลาโนดโคตรแรงไม่ใจเลยนี่
มันแก่แล้วใจว่าได้หรอก
เดี๋ยวว่าอะไรเดี๋ยวเบาหวานขึ้นนั่นว่า
แล้วบ่วันเนาะ
เรื่องคุณปู่หอดไปแล้ว เดี๋ยวตามไป เดิมเที่ยวแรกเขาคู่หนอกก้อนนึงน้องเดี๋ยวแกเอารถลงบ่อนะ ไม่ดึงรถลงข้างล่าง เขาจะขุดบ่อเก่า นี่เอาบ่อเก่าเอาบ่อเก่า น่าจะมีปลาไหลอยู่นะเดี๋ยวก็ต้องดูคิด เอาขี้ตมขึ้นมาก่อน ให้แกว่าเอาบ่อนี่มาพ่อเลยยังขุดอีกบ่อไม่พอจะถมไหลอยู่นะ ต้องรื้อดูก่อนแก ลองมาอยู่ในร่มก่อนนะพี่น้อง อยู่แดดสู่แดดยังไหวแดดยังแรงอยู่ เริ่มเที่ยวแรกไปแล้วคุณ อะไรเนาะ น้ำบ่ ป๋าโนดจมแล้วเด้อป๋าโนดโคตรแรง <laughs> ป๋าโนดโคตรแรงอยู่แล้วเอารถไถมายังไม่ถึงไหนเด้อป๋าโนดเด้อ <laughs> ป๋าโนดโคตรแรงอยู่แล้วนุ่นอ่าน ไปดันเข้าไปป๋าดันเข้าไป ดันเข้าไป เอา ป๋าโนดโคตรแรงอยู่แล้ว มันออกน้ำดิลูกพี่ รถไถไปช่วยแกหน่อยเอาโยกหน่อยลูกพี่ หนักหัวเด้อป๋าโนดเด้อ รถเข้ามาไม่ติดเดี๋ยวป๋าโนดแกทำไมถึงมาถึงติดเนาะ มาช่วยหน่อยป๋ากัด เอาช่วยกันหน่อยไปแกว่านี่ตรงเจหนึ่งเจสอง เฮ้ย ไปไหม นี่ ไป ยังไม่ถึงในติดได้บ่ มันหลังฝนตกไปเมื่อวานนี่เลยพี่น้อง ฝนตกเมื่อวานวันนี้มาลงบ่อลงงานหน้า มันดูเหลี่ยมดูลายหน่อยเด้อมันดู เบื้องเหลี่ยมเบื้องลายบ่หนึ่งค่าเด้เพราะว่าดินมันฝนตกใหม่นะมันลื่นๆมันบ่ค่านะ มันลื่นมันรื่น แล้วก็ไปฝั่งนู้นกันนะพี่น้องนะ มันไม่เห็นรถหัวต้องไปฝั่งนู้น ไปมาลูกพี่ ไปมาไปมา ครูจะดึงรถลงข้างล่างเลย ก็คือลงแต่ซ้ำใดเลยพี่น้องเลย มันหลุดลงไปมันออกน้ำไหม มันออกน้ำไหมมันหันนั้นมันคุณ คุณลงในมองหลุมในหลุมนี่ รถลงข้างล่างเลยอยู่ติ มันต้องเอาดินข้างบนไปปูก่อนบ่ อันนี้เป็น FR 20นะ ปูโชคชัยเด้อรถห้าง โน่นโคตรแรงมาแล้วโคตรแรงโคตรติดบ่ป๋าโนดไม่ไปปองเก่าบ่ <laughs> ไปแล้วคลองเก่ามันติดแล้วว่ะ อันนี้เป็นงานเที่ยวนะไม่ใช่งานเหมานะ ป๋าแกต้องปูก่อนเดี๋ยวรถเข้าไม่ถึงที่ ไม่ไกลได้ไม่ไกลนี่ตรงนี้มาเทตรงนี้นี่ใกล้ๆนี่ ป๋ากัดแกปูก่อนเดี๋ยวรถเข้าไม่ถึง ให้มันเป็นระดับเดียวกับนี่ตรงแปลงหญ้าเขียวๆนี่ มันเป็นระดับเดียวกันไปถึงนู่น ถึงละเครื่องไอ้บังไอ้คุ้มม่วงเอาเหาะกันย่าวหอดเลย ย่าวหอดมองคู่ขั้นแท้ขั้นนี่ แปลงผมหอดอยู่ สองคันจะพอดีนะ สองคันสามคันจะพอดีมันไม่ไกล ไปลูกพี่แกมาลงบ้านนะลงไอ้ ลงข้างล่างมั้ง พี่แกคำนวณเรียบร้อยแล้วล่ะเดี๋ยว ตามดูกันนะพี่น้องแกจะลงมายังไงนี่ โอ้กระจอบกระจอบงั้นเขาจอบปลาไหลนี่ละปลาไหลตรงนี้แท้ละนี่ เนี่ย มันเป็นน้ำมันตรงนี้ไหมปลาไหลเดี๋ยวเอานี่ พอเพิ่นไอ้ว่าเอาไฟ มันน็อกแล้วแกได้อยู่ปลาไหลมันจะตัวใหญ่ใช่ไหม พอได้ลูกพี่ ไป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  ไปป๋าไป ยังไม่พอว่ะ เดี๋ยวแถมให้ใช่ป่ะ ไปไม่ไปต้องใส่อีก อยากได้เยอะๆแกว่าจะใส่น้อยป๋าโนดแกว่ารถแกแรงแกว่า ใส่น้อยมันอายเขาแกว่า เอาดิ กดแรงจะแรงไปถึงไหนเจ้า ของนาปู ฉีกดินเองเลยเด้อ ไปตรงนู้นไม่ได้เลยหนวกหูเสียงเรื่อย อยู่ตรงนี้ว่าต่อ เราคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะเดี๋ยวรถดึงลงข้างล่างเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่เด้อ ไม่รู้พี่จะแต่งทางก่อน เดี๋ยวมารอดูกันมันจะลงได้ไม่ได้ รอลุ้นกันเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้ควันมันทำไมเยอะแท้ลูกพี่ นะ ควันเยอะนะลูกพี่นะ ไปแกว่า